เป็นไอ้นี่กระสุนหิมะนี่ ยิง โอ้โหดูอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ยฮะ snow ball เหรอไม่รู้แหละอะไรแต่คลิปนี้ผมจะมาสุ่มจะมาเล่นปืนนี้ให้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูดิว่ากี่รอบนะครับกว่าจะได้เจ้าไอ้ปืน snow ball ตัวนี้มาดูกันนะครับ มาผมจะจัดเลยไม่ต้องพูดเยอะครับผมไม่ต้องพูดเยอะพูดเยอะเสียเวลานะฮะโอ้โหเรียบร้อยมาถึงนะฮะ ยังมาถึงก็ยังไม่ได้เลยนะเรียกว่าเกลือหรือเปล่านะครับมา ขอร้องละ ขอเถอะนะครับขอเถอะ เย็ดเป็นไงเราไม่เกลือ รอบนี้ไม่เกลือเอ้ยถือถือว่าเกลือไหมไม่ไม่ไม่เกลือหรอกนะได้แค่วันเดียวไม่เป็นไรหรอกผมก็อยากลองเฉยๆอะว่าปืนมันจะเป็นไงอ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าอ่ะเรามาดูสเปคปืนตัวนี้กันนะครับผมก็อย่างที่เราเห็นนะมองกันหลักๆเลยเรื่องจำนวนกระสุนก็สี่สิบห้านัดและเรื่อง power เนี่ยอยู่ที่สิบแปดนะครับผมแต่เรื่องความแม่นยำเนี่ยโหความแม่นยำสูงมากเลยนะ ความแม่นยำสูงมากเลย นะครับ ถือว่า โหดมากนะครับเรื่องความแม่นยำแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันเลยดีกว่าแต่ผมจะไม่ใส่ฉายาจะไม่ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบนะครับเออเราจะไม่ใส่ฉายาที่เกี่ยวกับการเล่นปืนกลนะฮะแต่เราจะใส่ฉายาที่เกี่ยวกับการเล่นปืนซอง นะเผื่อแบบว่า ไม่ไหวเล่นซ้อมแม่มเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกเอาว่ายังไม่ใส่ฉายาที่เกี่ยวกับปืนกลนะแต่จะเกี่ยวก็คงตรงเรื่องฉายา snipe เลยแหละเพิ่มความแรงอะไรประมาณนี้ อ่ะไปลองดีกว่านี่ปืนมันก็ต้องเข้ากระดานหน่อยโอ้คลิกขวาจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มี scope นะครับแต่ถ้าพูดกันตามจริงนี่ผมเห็นปืนนี้ จากมินิไทเกอร์มาแล้วนะ <laughs> เคยเห็นมินิไทเกอร์เล่นปืนนี้อยู่ เห็นผ่านๆนะแต่ไม่รู้ว่ามันมันจะเหมือนกับที่ผมเล่นไหมนะ มา เห็นเสือเล่นมาแล้ว อันนี้ตะเล่นเล่นบ้างปัง ใส่สุดก่อน แต่เรื่องความแม่นยำคือปืนมันดูดีมากนะ ดูดิ ปืนมันดูยิงง่ายมากเอ้ยอะอะ นานี่ เอ้ยหน้ากากเด้งอ่ะทำไมหัวผมแตกอ่ะโอ้เว้ย ปืนแม่งปั่นเดียว <laughs> ชอบชอบชอบ แม่งเป็นกระสุนหิมะนะครับ <laughs> หิมะแน่นอนนะขาวๆอย่างนี้ขาวๆอย่างนี้หรือจะเป็นน้ำกะทิดีล่ะเนี่ยฮะ รู้จักน้ำกะทิปะ <laughs> น้ำกะทิแหละ อืมอืม อืมเรียบร้อย ถ้าเอ๋ชอบแวบอุ้ย นี่เข้ามาเล่นห้องนี้เพราะว่าอยากให้มันเข้ากระดานมากเลยนะโอ้ยช็อตครับ แตกอีกแล้วแตกอีกแล้ว แตกอีกแล้ว วิปืนโหด อุ้ย ใช้ได้สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยเอ้ยใช้ได้นะปืนทำไปเล่นไปนะครับนี่อยู่กับ จี เอ็ม อยู่กับเอ๊ะ จี เอ็ม ไม่ ไม่นะไม่นะเออ ปาไป รอคนเข้าห้องนะครับผมบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ต้องรอคนเข้าห้องเดี๋ยวเราจะไปดู จี เอ็ม นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู จี เอ็ม กันว่า นะครับเขาเล่นปืนเดียวกับเราเอ้ยแบบเราเนี่ยนะครับอ้าว จี เอ็ม อยู่ไหนเนี่ยจะไปส่องซะหน่อย คือเราจะดูกันว่า เวลาแบบว่าปืนนี้เนี่ยเวลาคนอื่นถือเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ จี เอ็ม วิ่งไปแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห จี เอ็ม ชมด้วย เรียบร้อย จัดเต็มมาก โอ้โหเรียบร้อยอันนี้ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลยยิงไม่โดน จัดเต็ม จริงๆว่าไงบาเลต โอ้โหของเกียนเอาแล้วเอาแล้วโดนของเกียนแล้ว เอาแล้วเล่นของเกียนว่ะผมก็เล่นได้นะเว้ยแต่ว่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่นปืนนี้อะเดี๋ยว มาแล้วเดี๋ยวคุณดู เอ เคบอมครับ รออยู่ในบ้านก่อนไหมเออไม่งั้นนี่เราก็ตายแน่นอน เนี่ย ตัวตัวเล่นของเกียร์นะจัดการตัวเล่นของเกียร์ก่อน ปืนแม่ง ปืนแม่งกวนตีนมากอะ <laughs> ปืนแม่งกวนตีนมากอะยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปดู จี เอ็ม เลยนะว่า แบบ เราจะให้เห็นนะครับว่าเวลาถือปืน snow ball เนี่ยมันเป็นยังไงครับ นะ เรายังไม่ได้ดูเลยเว้ย สวนบทสวนบทเรียบร้อย อยู่ข้างบนก่อนอยู่ที่สูงๆไว้เดี๋ยวโดนของเกียร์ โอ้เจมแบกนะเนี่ย เจมแบกจัดแล้วตอนเนี้ยพูดเลยผมไม่ต้องทำอะไรเลยอะสบายเนี่ยรอตอดรอตอด แต่ปืนนี้เดินลุยได้นะคนดูผมบอกไว้ก่อนเลย เอ้าตายซะแล้ว แต่ที่ผมไม่เดินลุยไปเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวโดนของเกียร์ไง โอ้โหอุตส่าห์นั่งวัดโอ้โหแม่งเกรียนมากแต่แม่งเอฟเฟกต์เป็น มันเป็นไอ้นี่กระสุนหิมะนี่ ยิงยากเหมือนกันนะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ยิงยากมองยากเหมือนกันนะ มันเป็นเอฟเฟกต์หิมะ แต่ผมก็ชินเองแหละมั้งผมว่าผมไม่ชิน <laughs> โอ้ยเนี่ยดูดิ มันก็จะใส่แต่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะนะ ของคือง่ายๆเขากำลังเล็งผมอยู่ไงเขากำลังเอาของเกมมายิงผมอยู่เนี่ย โอ้โหดูอะเชี่ยโกง <laughs> เชี่ย ถ้าผมเล่นเป็นอีกหน่อยนะ โกงอุ้ยดูดิ สุดยอดอ่ะ โอ้โหเนี่ยโกงอะโหลดหัวกูแตก กระสุนหิมะครับปืนนะบอกเลย โคตรแจ๋ว เป็นไง จัดให้ครับ โดนเล่นของเกียนใส่เราก็ต้องเล่นกลับดิวะ ใครจะยอม เป็นไง สุดยอด มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้ากูโดนกูโดนแต่สุดยอด มา ปืนดีๆเราก็มีนะแบบว่าเกรียนๆอะไรเงี้ยแต่ว่า เดี๋ยวปืนกูไม่ได้เล่นไงประเด็นน่ะ ไม่ตายวะ พี่อ้วนบึกบึน ไม่อ้วนหรอก พี่ลำแล้วกันนะ ให้เจมกับบูไปครับเจมโหยิงยิงอยู่คนเดียวแล้วนะเจมเนี่ย ยิงตัวนี่โหถ้าโดนทุกนัดนี่ผมบอกเลย แม่งแป๊บเดียวหายอ่ะจริง โหดมากจริงๆไม่ได้อวยว่าแต่ของแม่งดีจริงว่ะ รอเลยผมรอเลยตอนนี้จริง รอเลย ออกจากบ้านไม่ได้ถึงก็ออกจากบ้านไม่ได้อะตอนนี้ อุ้ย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 ไอเคบอมอุ้ย ไม่ <laughs> โหถ้าไม่มี จี เอ็ม เล่นให้ดันให้ขนาดนี้นี่ ไม่ได้จริงๆครับอันนี้มาเล่นต่อไงจะลองปืนจะลองปืนต่อลืมเปลี่ยนด่านด้วย Burning Hall แล้วเนี่ย อืมจริงๆด่านของสมุดก็ก็สวยแล้วนะ มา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  ลองปืนลองปืนเว้ย พยายามผมจะพยายามยิงเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยแต่ได้ได้เว้ยได้เว้ย <laughs> เอา หายนี่หายนี่อุ้ยอาร์คบูบ่ อาร์คบูอาร์คบูเว้ยเฮ้ยเอ้ยหลอยหลอย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ บอกเลยไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยซ้ำศพซ้ำศพไอ้นี่ซ้ำศพ ทำไมครับกลัวกลัวผมแบบกลัวผมฟื้นเหรอเนี่ยหลับไปเด็ก หลับไปหลับไปหลับไป โอ้โหมาแล้วเอเคบอมทีมกูด้วย นั่น ทีมเขาก็มานัดกันมากันพร้อมอย่างวะนัดกันมาป่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูโดนล้มเพื่อนด้วยเออ snow ball ไม่ได้เล่นดีๆเลยเนี่ย อืมสุดหมด โอ้โหจะเหล่ากูอีกแล้ว คลิปที่แล้วกูโดนไปแล้วนะ จะโดนอีกแล้วเลยคลิปนี้ จะโดนอีกแล้วเลย รอสอยที่บ้านดีกว่าคนดู โอ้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  รอสอยครับ รอสอยครับที่บ้าน โอ้โหรอสอยหรือรอให้เขาสอย โอ้โห หัวอีกแล้ว มา headshot อ่ะอืม อืม ตอนนี้ฝั่งน้ำเงินไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะ ผมอาจจะ ไม่ถูกกระดาษนี้ก็ได้นะที่เล่นไม่ได้เนี่ย โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยตานี้นะครับทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> โอ้พอเจมไปนี่ผมโดนอย่างเดียวเลยอะจริงๆพอเจมไปนี่โดนอย่างเดียวเลย นะครับไปแล้วโอ้โห ผมนี่ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวใส่ลั่นสี่เอ้ยใส่ฉายาควบคุมแรงถีบดิ มาเปลี่ยนฉายาบ้างเปลี่ยนฉายาละ ไม่ได้เล่นดีๆเลย นะครับไม่ได้เล่นดีๆเลย เปลี่ยนเป็น เอ็ม ตีละมา Burning Hall อาจจะไม่ใช่ทางของเรา ลองดูดิ เอ็ม ตีจะเล่นได้เปล่า รอหลอยก่อนเลยอันดับแรกเปิดก่อนเปิดโดยการหลอย ไอคีบอมยังอยู่เลยเว้ยกู หัวแตกง่ายเหลือเกินนะ หน้ากากเนี่ย แก๊ส ปาไปเฮ้ย โอ้จะโดนเหล่าเฮ้ย โดนเหล่าเฮ้ยเถื่อนมาก หืม หืม โอ้โหเรียบร้อย ไปซะแล้ว แต่เมื่อเกียร์ตะลุซองควงครับท่านผู้ชมครับ จำประโยคนี้ไว้ดีแล้วถ้าเกิดว่าผม โดนอะไรไปก็ตามนั้นเลย <laughs> จำประโยคนี้ไว้ดี เขาเล่นกันตรงไหนวะเนี่ย เล่นปืนนี้ไม่เล็ง ถ้าผมเล่นไม่เล็งแล้วแบบมันขัดใจคนดูก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผม ปืนไหนไม่มีสโคปผมเล่นไม่ได้อะแบบว่าผมไม่เล็งนะ ผมเลือกไม่เล็งดีกว่าอย่างเงี้ย กระสอบทรายแล้วช่วงนี้ จริง เกียร์เหรอ เกียร์เหรอเกียร์เหรอโดนคืนซะแล้วโดนคืนซะแล้วเขาว่า โดนคืนซะแล้ว headshot ครับ ที่บ้านไม่เคยเล่นบอมไงฟะ <laughs> เอาแล้วมึง ใจเย็นพี่ค่อยๆคุย เล่นกันขำๆ <laughs> อย่าด่ากันนะเว้ยกูห้ามไม่ได้นะเว้ยห้องเนี้ย โอเคนึกว่าจะรูดไม่ได้ซะแล้ว อย่างน้อยก็ นะอย่างน้อยเราก็รูดได้หมด เฮ้ยเรียบร้อย เออ โอ้ฝั่งฝั่งไอ้นี่เริ่มไปแล้วฝั่งน้ำเงินเริ่มไปแล้วฝั่งน้ำเงินอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ซากเขาเราเทพเคยได้ยินไหมครับคุณดูครับ <laughs> ซากเขาเราเทพแล้วกันเออ <laughs> แก๊สไปครับ แก๊สโปะฮะ headshot ครับ หน้ากากได้อีกแล้ว เอ เค บอม เอ เค บอมอีกแล้วอ่ะไม่หนุกเหรอเอ้ยหนุกเหรอวะเล่น เอ เค บอม ผมจะโดน เอ เค บอมอีกกี่รอบ เรียบร้อยนี่เขาตั้งใจมาเกรียนผมจริงๆนะ <laughs> เฮ้ยคุณต้องเหลาผมแล้วทำไมไม่เหลาล่ะโห มันน่าเบื่อไอเคบอมมันยิงแบบตุ้มเดียวมันไม่เล้าใจหรอกเชื่อผมดิ นะจริงๆ เหลาดีกว่าผมพูดจริงอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะเว้ยแต่เหลาดีกว่ามันกว่าเว้ยจริงๆ <laughs> อ่ะแค่นี้ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องTAPLAYGAMEนั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm